สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้อยู่กับช่วงรายการพิเศษของกูคิดผิดแล้วที่เป็นหนี้นะครับผม ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงสำนักอาจารย์โต้นครับ ตอนนี้ลูกทีมเราได้อยู่ข้างล่างนะครับกำลังลงรอยสักกันอยู่เดี๋ยวเราไปพบกับพวกเขาอะไรครับผม
ไปเลยครับ
ค่ะตอนเดินเดินลงมาด้วย มันคือ
Making smart with their words again. Well, I'm bored.
อ้าวสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับทำอะไรอยู่ครับนี่
ตอนนี้เราลงลายกันถึงไหนแล้วฮะ
นะครับ
โชว์โชว์ลายคนที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือลูกศิษย์คนคนแรกนะครับผม
ลูกศิษย์คนที่หนึ่งครับ นะครับขอโชว์ดูด้านหลังหน่อยครับ
ขอโชว์ด้านหลังนะครับผม
นี่ โอ้ลายเขานี่
อ่ามา
นับว่าสวยงามมากครับลายนี้
อ่า
ไหนขอดูข้างๆนะครับขอดูข้างๆเฮ้ยอันนี้อันนี้ยังยังไม่ค่อยเรียบร้อยครับเท่าไหร่เดี๋ยวรออาจารย์โต้เขาเพิ่มอีกสักนิด
เดี๋ยวตามมาดูพี่ปั๊บโซซี่กันดีกว่า
มาดูลูกศิษย์คนที่สี่ครับ ขอรับมาคนที่สี่เลย
เนื่องจากคนนี้กำลังละเลงกันอยู่นะฮะ
นี่ครับ ลูกศิษย์คนที่สี่ กำลังละเลงลายครับ นี่อาจารย์นุครับผมอาจารย์นุกราฟิก
ดูกราฟิกครับ
นุกราฟิก
อาจารย์นุครับอาจารย์
กับอาจารย์โต้กันภัย อาจารย์โต้เพิ่มภัย
<laughs>
อันนี้กราฟิกนะครับอีกฝั่งหนึ่งอีกหลังนึงครับเป็น ลายนะครับ ลายซื้อไทย
นี่เป็นลูก
ไทย
สวัสดีครับ
คนที่สองครับ
ต่อไปนะครับเราจะมาลองของกัน
เย้มึงก่อนเลยใช่ไหมคุณครูคนแรก
อันนี้คือสิ่งที่จะลองของกันนะครับผม
คนแรกเนี่ยเขาก็จะขังซะ
เขาจะแทงแล้วครับรอบนี้เขาจะแทง
เขาว่าคนแรกจะขังนะฮะเราต้องแทงมึง
เราต้องลองกับ
ต้องแทงมึงเนี่ยก่อนคนแรก
ปั้นคนแรกครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราได้อยู่ช่วงที่สองของรายการกูคิดผิดแล้วที่ไม่นี่นะครับ ตอนนี้เราได้มาลองของจาก รอยสักของสำนักอาจารย์โต้นะครับ เรามาอยู่กับเกมกำติดล้อนะครับผม นี่คือผู้รายแข่งขันของเรานะครับ
นี่ผู้แข่งขันผู้แข่งขันคู่แรกครับ อันนี้
นี่โชว์โชว์
นี่ครับเขาโชว์แล้วครับนี่
โชว์ครับโชว์
ดูหลังดูหลังดูหลัง
ขอขอดูข้างหลังนะครับขอ
โชว์
ดูหลังดูหลังดูหลัง
ดูข้างหลังนะครับ
โอ้โอ้โอ้
เอ อ
นี่คนนี้นี่ศิษย์อันดับหนึ่งของอาจารย์โต้ครับเนี่ย
แล้วหนึ่งกับ
กับ อาจารย์แข่งกับอาจารย์นุนะครับผม
อาจารย์ อาจารย์นุกราฟิก
นุกราฟิกครับผม
นุกราฟิกครับเออแล้วก็เป็นฝ่ายฟึบนุกราฟิก เนี่ยครับเสื้อครับเสื้อ กิ้งไป
ลองก่อนลองก่อนลองก่อน
ลองให้ลอง ก็ถ่าย นี่ไง ใช้มือเดียว
ปั้นแพ้อะไรอย่างงี้
อันนี้แค่ลองใช่ไหมเนี่ย
แค่ลองครับแค่ลอง
ไม่ต้องรอแล้วแหละตัดดู We have traveled land and sea,
แล้วก็มาสัมภาษณ์
but as long as you are with me, there's no place I'd rather be.
อ่า
แม่งเหนื่อยจัด
ว้าย
นี่แค่ลองอันนี้แค่ลองอันนี้แค่ลองไม่แค่ลอง อันนี้แค่ลอง
เอาบ้านผิดกฎนะเนี่ย
ไม่ไหว ออกมาเลยดีกว่า
อุ้ย
รู้สึกไงบ้างครับ
แม่งเล่นยากเชื่อเลย วิ่งไปไม่มีฮอดหลุม
อาจารย์นุกราฟิกครับอาจารย์นุครับ ไม่ทราบว่ามีเทคนิคยังไงในการชนะ ศิษย์อันดับหนึ่งของอาจารย์โต้ครับ
ผมไม่ใช้อะไรมากมายครับ ใช้แรงผลักไปข้างหน้าครับ แล้วก็ตีนครับ
อ๋อ
ยันไปครับให้มันถึงสุดโน่นนู้นแล้วก็เดินกลับมาครับ
อ๋อ อ๋อ
โอ้แม่งโคตรเหนื่อยครับ
อ๋อนี่เทคนิคของ นี่เทคนิคของอาจารย์นุครับเราไปฟังเทคนิคของลูกศิษย์อันดับหนึ่งดีกว่าครับ ลูกศิษย์อันดับหนึ่งครับว่าไงครับเทคนิคในการเอาชนะอาจารย์นุกราฟิก
อย่าเหนื่อย ก็พอแล้ว
อ๋ออย่าเหนื่อยก็พอแล้วครับผม
ทำไปเหนื่อยชิบหาย
โอเคครับเราเตรียมตัวเตรียมไปเตรียมชมกันเลยครับผมไปกันเลยครับ
อย่าเหนื่อยพอแล้วก็โคตรเหนื่อย
She got her face on her like Issa Rae. Hit a players club with a Frito Lay. Nigga try me wrong, it's gonna be your day. Valet bar, should've seen that face. Did one for Magic City. Them hoes shaking ass and titties. Cough syrup in my cup, it's sticky.
ไป
ว้าย
ทำไมทำไมทำไมถึงโกงล่ะครับ
ผมไม่ได้โกงครับ ผมไปไม่สุด โดนโกงอ่ะ ไม่ได้เลยไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย
ผัดสองดูพร้อมยังพร้อมยังทางนู้นพร้อมยัง
ฝ่า ฝ่าห้องหรือว่า
ไม่ยังวิ่งไม่เป็นเลยสัตว์
เล็บกู อ่า
อะไรวะเนี่ย
พี่พี่ แบมือแบมือเล็บหัก หักไหม หักไหมหักไหมไหนไหม
ไม่ครับ
อืมแบมือแบมือ
เล็บกูปิ้นเลยมึงแสบนิ้วกูเลย
เออ พอแล้ว
กูยังวิ่งไม่เป็นเลย
อ้าวครับถ้าตอนนี้ฟ้าฝนเป็นใจสักนิดหนีเราคงมีต่อครับแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนท้องฟ้าไม่เป็นใจแล้วครับดำมืดเลย อ่าครับระหว่างเมื่อกี้ครับผลออกมาเป็นยังไงครับคุณมาร์คครับ
เออคาดว่าถ้าเกิดการแข่งเดี่ยวนะครับ นูกราฟิกเราจะชนะนะแต่ว่าประเภทแข่งทีมตะกี้นะครับเอ่อคาดว่าน่าจะฝั่งนี้นะครับ
เชี่ยไอ้เหี้ย
อ่าฟังสิ
ฝั่งปั้นติดอันดับหนึ่งจะเป็นผู้ชนะไปนะครับ ก็เลยขอตัดสินว่า น่าจะประมาณเสมอกันนะครับผม
เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ
เอาเป็นเสมอดีกว่าฮะ
ไม่สิพวกผมชนะ
ฮะเฮียจอก
อะไรครับอะไรอะไรพูดมากเลยครับผมนี่
ใจเย็นครับใจเย็นอย่าเพิ่งตีกันครับใจเย็นปิดรายการก่อนครับปิดรายการก่อนอ่า
เดี๋ยวเจอกันต่อรายการหน้าครับผมสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
กูวิ่งไม่ไหวแล้ว
Special special video
เก็บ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 
เหนื่อยกูเก็บเอาไว้แล้ว
เออ